ประวัติศาสตร์การทูตไทยจีนครั้งใหม่เกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรได้นำคณะเข้าพบสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีนอย่างเป็นทางการ มีการหารือความร่วมมือในหลากหลายมิติที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์และร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนแต่มีอีกหนึ่งเรื่องครับที่น่าจับตามองซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ของทั้งสองประเทศนั่นก็คือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ข้ามพรมแดน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ถือว่าเป็นเรื่องของมนุษยธรรม นายกรัฐมนตรีกล่าวกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยให้ความสำคัญมากที่สุด และพร้อมเดินหน้าความร่วมมือกับจีนในการสกัดกั้นกระบวนการอาชญากรรมข้ามพรมแดน และจะเตือนภัยผ่านกลไกความร่วมมืออย่างเป็นระบบ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองก็กล่าวตอบว่าจีนนั้นสนับสนุนการปราบปรามขบวนการ Online Scam การลักพาตัวและการค้ามนุษย์ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ เพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมายที่จีนนั้นเขารับไม่ได้ครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบกับประชาชน ทั้งนี้สีจิ้นผิงกล่าวทิ้งท้ายด้วยการชื่นชมรัฐบาลไทยที่มีการจัดการปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตและน้ำมัน ซึ่งจะช่วยตัดวงจรการทำกิจกรรมผิดกฎหมายต่างๆของพวก Online Scam นะครับ และหลังจากนี้ก็จะมีการยกระดับการบังคับใช้กฎหมายทั้งในระดับทวิภาคีและอนุภูมิภาคต่อไป